วันนี้วันดี ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุข ให้หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ให้ร่ำรวย มั่งคั่ง มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชคมีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่าน เทอญ